ก็ สวัสดีนะครับนะนะสายตกก็มาอยู่กันที่คลองหนึ่งล้มเก้านะครับ ก็วันนี้พาบัง ฟานกับบังกีมมาเที่ยวคลองหนึ่งนะครับผม นี่นาติ่งนาเจ น้องนายเจมเหลือคนเดียวเหลือพี่กอฟครับ <laughs> วันนี้เราต้องมาตีรอก่อนคนเนี้ย ก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะครับว่า จะมีตัวมากน้อยแค่ไหน แต่มีรอดมาแล้วหนึ่งมีสกอร์มารอแล้วหนึ่ง ไปหาตัวต่อไป โอเคครับ ตัวเล็ก รีบมาเอาเลยอ่ะมันรีบมาโฉยเอาครับ โอ้โห แต่ก็รอดนะ ถ่ายรูปครับเดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ปล่อยน้องไปนะครับ เล็กมากๆไปแล้ว ก็เดี๋ยว หาตัวอีกสักสักตัวหนึ่งเดี๋ยวไปไปแล้วครับ จะไปรวมตัวแล้ว โอเคครับ พาเข้ากิ่งไม้ บรรลัยแล้ว โอ้โห อย่าบอกนะว่าจะขาดเนี่ย นั่นไง
ไปเบิกกับพี่ก๊อฟไม่อยู่ ไปจัดมาปึ๊บ เจอโดนสีฟ้ามา พี่ก๊อฟบอกเหลืออยู่ซองเดียว
สีฟ้า
เอาป่ะพี่
ไม่
รออีกแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ว่าไงครับโป รอดยังครับ
ยัง
ระดับโปแล้ว ปลาหาเมื่อไหร่ก็ได้ใช่หรอ
เจมส์ก็มาให้เชือด
เฮ้ยคนอย่างผมแล้วตัวเดียวก็พอใจแล้ว <laughs> น่าเจ๋อะ
นู่น
อ้าวนักกอล์ฟอ่ะ
ยังไม่มา
นั่นไงจิบกาแฟ
ก็รู้อยู่ก็รู้อยู่
กาแฟ น้ำแม่งเปลี่ยน เมื่อวานเนี่ยน้ำดีกว่านี้เยอะเลย แม่งกำลังตีนกใช่ไหม ที่เหยี่ยวตกปั๊บปลาช่อนแม่งกัดอ่ะ
ตีนกไล่นกเหรอ
ไม่นกมันยืนอยู่ไงแล้วตีไปใส่มันปลาช่อนแม่งกัดอยู่ตรงตีนนกอ่ะ
<laughs> ดี
ไอ้เหี้ย
นกตีนไม่ขาด
นกมันก็ไล่จิกเหยื่อปลอมอยู่นะ
อืม
ไอ้เหี้ยแต่ปลามันมากัด ไซส์ตึงเลยอ่ะโดดแย่งแย่งตัวน่ะ
นกนะ
ไม่ปลา
นี่โปรตื่นตั้งแต่กี่โมงครับ
วันนี้ตื่นสายตะคริวแดก โคตรเจ็บเลยเนี่ย
ตะคริวหรือเหน็บ
ตะคริว ต้อง
หมดแล้วปลาหมดคลองแล้ว
มีแค่เมื่อวานนะที่ยังได้ตัว
เออไม่มีแล้วปลาหมดคลองแล้วว่า
<laughs> โอ้แดด
กลับบ้านละนอนต่อ
แสบตา
เฮ้ยวันนี้
กลับบ้านนอนดีกว่า
เห็นแดดแล้ววันนี้มีคนโทรมามีธุระอ่ะ
เฮ้ยวันนี้เขานัดไปทำบ้านดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยนักกอล์ฟจิบกาแฟก็ได้ <laughs> นี่
<laughs> จิบกาแฟตอนเจ็ดโมง
นักกอล์ฟเขาตื่นตีสี่อ่ะจิบกาแฟยันแปดโมงอ่ะ
แก้วเดียวอ่ะ <laughs> อันนี้จิบของจริงฮะ
คือในกลุ่มเมื่อเช้าคือดีดกันหรือว่าไงครับ
ทำไม
ตีห้าทักมากัน
ปวดขี้ดิ ขึ้นมาเยี่ยวตอนตีสี่รอบหนึ่ง
ต้องดูวันเสาร์
แม่งปวดท้อง
ผมตื่นตั้งแต่ตีสี่อ่ะ ออกมาตีกบอ่ะ
อื้อหือ
ดีดอะไรเนี่ย
ฮะ
เหรอ
เออ
หาตกกบใช่ไหมเนี่ย
อืม เดินยกกบเล่นอยู่ เจมโดนยังอ่ะ
ยัง
เย็ดเคเจมมาตั้งแต่โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ
อืม
ไม่โดนได้ไงวะเจ็ดร้อยอ่ะ
สวัสดีครับโปรเซน สวัสดีครับ โอ้โหร้อนจัดเลยอะ โปรเซนต้องต้องเชื่อมาให้ได้นะไอเจหมดคลองเนี่ย <laughs> อันนี้นะชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อกรณ์ครับนะกรณ์ครับ
ชื่อก่อนนะก่อนนะโอเคครับ
ครับผม ไอ้กูรูนั่นน่ะหน้าโดน
กัดเหรอเส้นเมื่อกี้ ไอ้ยะ
ตีได้โอ้โหเอาไปตั้งหลายตัวแล้ว
บังโดนแล้ว ปลาใหญ่ด้วย <coughs> อุบเลยออกจากในรูนั่นเหรอ
ไม่รู้ ตอกไม้อะ โอ้โห
แม่งออกมาแล้วกูก็อมมิดเลยนะ
โอ้ยแบบ
อมมิดคอไปเลย
มังแบบตกมาเล็กไม่ค่อยเป็นอ่ะ อืมเฮ้ยของนี้มันปลาใหญ่จริงนะ
<laughs> ใหญ่จริงวางที่นี่ ใครวะ โหเยอะด้วยนะเจมเยอะด้วยนะตรงเนี้ย <laughs> อ้าวไม่หลุด
ไม่หลุดเลยอะ
ครีมกระแทะกระทุ้ง นี่ครับน้องเจม เท็กซัสตั้งนานไม่ยอมกิน
กบทีเดียว
เล่นหนูเจอรี่ทีเดียวรู้เรื่องเลย เออไปแล้ว
เราก็วัดสักกระเด็นด้วยนะ ใจจริงอ่ะกลัวสายขาด แต่มันแรงไปหน่อย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอ้าเขาตีกันตั้งนานไม่กัด แกนี่มันจริงๆเลยว่ะ
อยู่ไหมเนี่ย อยู่ด้วยอยู่ด้วย
ไปแล้วนะไปแล้ว
เอาเฮียขายแล้วขายแล้ว ลมอยู่อ่ะ
ก็ผมว่าเกือบหลับอ่ะ เห็นมันไกลอุ้ย กลางนั่งชมอยู่ไอ้เหี้ย คิดเลย
ได้เวลาพักกลางวัน
พักเถอะใช้พลังงานเยอะแล้วเมื่อเช้า
รอรอน้องนายนั่งอยู่เนี่ยผมหาเลยอยู่ หามองอยู่นี่ได้มอง